มึงขำอะไรกันไหม
ไม่บอกไว้งง
เฮ้ยผมแต่งตัวหล่อที่สุดในนี้แล้วใครก็เทียบเท่าไม่ได้แล้ว โคตรหล่อโหแต่งตัว
เอาอีกคนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยว่าไงสายย่อ
สี่เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจบตอนนี้ผมมาอีกทีห้าโมงครึ่งนะเว้ย เดี๋ยวมาปั๊มเลย เอากดดิครับพี่อ้ำ
หนึ่งเก้า
แป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อ
ไอพี่ฟุกเอาปีกอย่างไหนวะ
ไม่รู้วะ
เอามาจากไหนอะ
ในช็อปมีมั้ง
โหสัตว์เลี้ยงเลยเหรอ
มีอะไรไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
จริงดิ
โกหกมั้ง
อ้าวมันเอาออกไปแล้วเหรอวะ
ไม่รู้เลยเดี๋ยวลองหาดู
เอาออกไปแล้ว
แม่งเอาออกไปหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
โหอยากได้ปีกในเซิร์ฟที่อะไรเป็นของแรนะต้องเติมเอา
เฮ้ยพี่มีเอาว่ารหัสอ่ะ
เอาผมเอา
โอ้ยผมก็มี ไอ้ถุงสามพันตังอ่ะ
ยศอะไรพี่พี่อ้ำ
ไอ้เล่นหกร้อยกว่าตา
มีปีกที่ฟุกใส่อยู่อ่ะ เติมเอา
ยศอะไรยศอะไรอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับยศหรอก
เติมสามร้อยใช่ไหม
แอบมั้ง
ไอ
ฮะ
เกมนี้ไม่เกี่ยวกับยศหรอก
ยศเจี๊ยบ
รู้ป่ะไม่จำไม่ได้ละ
ไม่จำไม่ได้คืออะไรวะ
โหดูพี่อ้ำ
อ๋อ
พี่อ้ำเกียร์อา
กูเกตแป๊บกูได้ยินเสียง
<laughs> พี่อ้ำเกียร์อา
กูได้ยินเสียงรถดูเกตแป๊บ
ตัดเพตัดตา
<laughs> เอ้ยอย่าไปไหนล่ะรถแรง รถแรงหนี เฮ้ยรถแรงวัดกันหน่อยว่าเอ้ยรถแรงตายเว้ยเบรกแตก
เบรกแตกเว้ยเบรกแตกเว้ยเฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้จะจ่ายนะเมื่อกี้จะจ่ายนะเดี๋ยวกดย้อน
ลาบ
เบรกกูแตกไอ้เอ
คลิปดู แม่งเบ้รกแตก
ย
ลาบอย่างมุดดิลาบ
มันต้องรอคนเยอะๆไว้ถึงจะสนุกกว่านี้
เดี๋ยวรอตอนเย็นไงอ่านอีกทีนึง
เออตอนนี้อันอีกทีนึงอันนี้อะไรนะ funny moment โคตรรั่ว ตอน
เบรกกูแตกไปสัตว์เอ้ย
ตอนอ้ำเกียร์อา
เอ้ยเอาตายกู เอ้ยเดี๋ยว
คลิปนี้ชื่อคลิปอ้ำเกียร์อาไอ้เหี้ย
เอาเกียร์อา พี่ฟุกตายดิ ลาบลาบตายให้หน่อยดิ
เดี๋ยวทำไม
ต้องแลกด้วยเลือดนะ
แลกได้เลือดเนื้อ ตาย
อีควายเอ้ยกูตายเองไอ้สัส
เหรอ
เอ้ยผม ผมแต่งตัวหล่อวะ
ไม่หล่อพี่หล่อสุดแล้ว
เอ้ยผมหล่อกว่า
พี่หล่อกว่า
เอ้ยผมหล่อกว่าเว้ย
พี่หลอกหมายควาย
เฮ้ยจะเอาไงวะ
เดี๋ยวจะเอาไงอะ
เฮ้ยหรือจะเอาวะวะ
อีกรอบไม่ล่ะ
เอาไปเจอกันคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เออ